สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนกิน Ttokbokki กัน <laughs> เป็น Ttokbokki จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มี มีสองแบบ แบบแรกอาจจะเป็น Ttokbokki ชีสธรรมดา ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยจะเป็น Ttokbokki ชีสที่ บอกว่าเป็นสูตรเผ็ดพ่นไฟความเผ็ดระดับสามเลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่อะไรที่เป็นอาหารเกาหลีแล้วเขาบอกว่าเผ็ดเนี่ย มันอาจจะยังไม่เผ็ดสำหรับ มาตรฐานคนไทยเราก็เป็นได้ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาลองกัน ทั้งสองแบบนี้นะคะ ข้างในก็ มีส่วนประกอบเหมือนกันก็คือมีไส้กรอกแล้วก็แป้ง Ttokbokki แล้วก็ซอส แต่ก็จะมีความแตกต่างกันไปตามรสชาติ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกที่เป็น Ttokbokki ชีสกันก่อนเลยนะคะ นี่ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเวฟมาจากที่เซเว่นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคนะคะ นี่ อันนี้คือหน้าตาของ Ttokbokki ชีส มันมันไหลไปรวมกันนิดนึง เพราะว่า อาถือเดินแกว่ง <laughs> ได้ค่ะ นี่ ข้างในนะคะจะเป็น ไส้กรอก สี่ชิ้น แล้วก็แป้งโต๊ะอีกสี่ชิ้น นี่ รสชาติ อืม ตัวรสชีสนะคะ อันนี้เป็นส่วนของไส้กรอกก็จะมีความเยิ้มของชีสพอประมาณ รสชาติของซอสเนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียว อืม <laughs> ในส่วนของแป้งโต๊ะอ่ะ ก็จะมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นพอสมควร <laughs> เดี๋ยวนะเอาขึ้นมาไม่ได้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของตัวแป้งโต๊ะ อีชีส มันไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่เพราะว่าทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากที่ ออกมาจากเซเว่นเนาะ อุ้ย เอาเข้าปากไม่ได้นะคะ <laughs> มีร่วงนิดนึง อืม ก็มีความ เหนียวนุ่มแล้วก็ หยุ่นสมกับที่เป็นแป้งตก กินคู่กับไส้กรอกอร่อยดี ปริมาณกับราคาก็ balance กัน ถือว่า balance กันดีทีเดียวเพราะว่า ตัวไส้กรอกที่ให้มาสี่ชิ้นกับแป้งต๊อกสี่ชิ้นเนาะในราคาประมาณสามสิบห้าหรือสามสิบเก้าบาทจำไม่ได้มันมีมันมีรสหนึ่งที่สามสิบห้าส่วนอีกรสหนึ่งที่สามสิบเก้าอะค่ะ ในส่วนของตัวรสชีสนะว่าก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแนวรสเผ็ดอะ ปริมาณสำหรับ ดูเหมือนน้อยนะคะแต่ว่าพอกินแป้งตกเข้าไปจะรู้สึกแบบมันมีมวลความหนาแน่นเพิ่มขึ้นมาในท้องแล้ว อืม อืม ขอกินคำใหญ่ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ Ttokbokki ชีสรสแรก เดี๋ยวตามมาด้วย รสต่อไปกันเลย อันนี้จะเป็น อะไรนะ ต๊อกบก Ttokbokki ชีส Ttokbokki ชีสสูตรเผ็ดพ่นไฟความเผ็ดระดับสามค่ะ แกะไม่ออก แกะไม่ได้อ๋อโอเคออกแล้ว แอบเละมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ ยังเป็นหน้าตายังดูรู้เรื่องอยู่ <laughs> ยังดูรู้เรื่องอยู่ว่าเป็น Ttokbokki แกะไม่ออกเลย เพื่อไม่ให้มันปนกันเราจะใช้ส้อมอีกอันหนึ่ง ตกหืม อ๋อโอเค เอ๊ะ เฮ้ย Ttokbokki ชีสสูตรเผ็ดพ่นไฟแอบมีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะคะ ไอตัวไส้กรอกอ่ะมันมีสี่ชิ้น เท่ากัน แต่ไอตัวแป้งโต๊ะอ่ะแป้ง Ttokbokki อ่ะ มีห้าชิ้น แอบมีเยอะกว่านิดนึงด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นความจงใจหรือว่าเออเรื่องของการผลิตแต่ไม่เป็นไร สีของซอสก็ไม่ได้ดูน่ากลัวมากนะคะ ถึงแม้จะเคลมว่าเป็น รสเผ็ดสูตรเผ็ดพ่นไฟก็ถือตามที เดี๋ยวลองชิมกันเลย นี่ มีความชีส และมีความเผ็ด มัน มัน มันมีความเผ็ดเล็กน้อยอ่า ที่ที่ยังรู้สึกว่าเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งทานไปแค่คำเดียวเพิ่งกินไปแค่คำเดียวเนาะ แต่คือก็สัมผัสได้ถึงความ ความเผ็ดอะแต่มันไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดแบบแบบไทยๆอะมันมันไม่ใช่เผ็ดแสบมันจะเป็นเผ็ดแบบ เออ เผ็ดแบบอาหารเกาหลีอะ ที่ที่ที่มันจะเหมือนซอสเผ็ดอะที่แบบ มันมันเหมือนมีส่วนผสมอะไรบางอย่างที่พอแตะลิ้นแล้วอ่ะมันทริกให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือรสเผ็ดแต่มันไม่ใช่ความเผ็ดแบบความเผ็ดแบบไทยๆที่เราที่เรากินอาหารเผ็ดแล้วเรารู้สึกเผ็ดแบบนั้นนะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ว่า ก็โอเคได้ได้ในเรื่องมันเป็นความเผ็ด ความเหนียวนุ่มเหนียว ความเหนียวนุ่มของแป้งตกอ่ะมันทำให้เราต้องเคี้ยวนานและการที่ทำให้เราต้องเคี้ยวนานกว่าไส้กรอกอ่ะทำให้เวลากินแป้งตกอ่ะเราจะรู้สึกเผ็ดมากกว่าเพราะว่า เหมือนกว่าเราจะกลืนลงไปอ่ะซอสมันก็จะวนเวียนอยู่ในปากเราอะค่ะทำให้เรามีความรู้สึกว่าความเผ็ดมันยังวนเวียนอยู่ในเนี้ย แต่ในขณะที่เป็นไส้กรอกอ่ะไส้กรอกมันจะไม่ได้มีความเหนียวนุ่มหยุ่นเหมือนแบบ แป้งตกใช่ไหมพอกินเสร็จปุ๊บก็คือเราสามารถที่จะกลืนลงไปได้เลยความเผ็ดมันจะอยู่ในปากเราน้อยลง ไม่ใช่ความเผ็ดซอสมันจะอยู่ในระยะเวลาที่มันสัมผัสกับลิ้นในองค์ประกอบในปากของเราอ่ะมันจะน้อยลง ตอนนี้เหงื่อออกแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่ได้ออกเพราะความเผ็ดออกเพราะว่ามันร้อน ก็โอเคเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความเผ็ดที่เรารับรู้ได้แต่ถามว่าเอ่อถึงขั้นพ่นไฟเลยไหมก็ก็คงน่าจะยังนะคะอาจจะต้องแบบ มากกว่านี้นิดนึง แต่จริงๆแล้วมันกำลังดีเลยแหละเพราะว่า ก็ไม่ใช่คนที่ชอบกินเผ็ดอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ แต่ยังไงก็ตามขอกินคู่ไปกับโค้ก โอเคค่ะ หลังจาก กินไปได้ ประมาณหนึ่ง ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า เลเวลของความเผ็ดในในปากมันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่แค่เหงื่อไหลแล้วนะคะ <laughs> น้ำตาไหลด้วยอ่ะ ชิ้นสุดท้าย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว